เมย์มองนี่ด้วย เมย์มองนี่ไหนละครับ เอาหลับตาพอดีเลย
คลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่คุณเมย์พิชญ์นาฏค่ะ มางานเปิดตัวร้านอาหารร้านใหม่นะคะ ของชายหนุ่มค่ะ ไฮโซเอ็ดดี้ค่ะ เขาชื่อคุณเอ็ดดี้บุรกูลนะคะ เรียกว่าช่วงนี้เนี่ยก็หมั่นเติมความหวานค่ะ หลังจากที่คราวที่แล้วนะคะ ช่วงวันวาเลนไทน์ค่ะ หนุ่มเอ็ดดี้นะคะ ก็หอบช่อดอกไม้ช่อโตนะคะ ไปเซอร์ไพรส์คุณเมย์นะคะ ก็เรียกได้ว่าค่อยๆเปิดตัวกันทีละนิดค่ะ แม้ว่าตอนนี้เนี่ยคุณเมย์พิชญ์นาฏเองนะคะ ยังไม่ยอมเอ่ยปากนะคะ หรือขยับสถานะเลื่อนความสัมพันธ์นะคะ แต่เรียกว่าก็เนี่ยค่ะ อย่างที่เห็นค่ะ งานนี้นะคะ เธอก็มาด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็หอบช่อดอกไม้ช่อโตค่ะ มาให้ชายหนุ่มค่ะ ก็เป็นข่าวคราวนะคะ ความเคลื่อนไหวของคุณเมย์พิชญ์นาฏค่ะ ก็เอามาฝากกันนะคะ ยังไงนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะ อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งช่องเราเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า